ค่ะหลังจากที่มีการคลายล็อกต่างๆนะคะ สถานบันเทิงร้านอาหารต่างๆเขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะมาตรการของทางร้านเหมือนกันนะคะ โดยไปดูที่สถานบันเทิงแล้วก็ร้านอาหารในจังหวัดนครราชสีมากันนะคะ เขาก็มีการติดป้ายรับรองมาตรฐานชาพลัสกันคึกคักทีเดียวค่ะ หลังจากที่ทางศบคชุดใหญ่นะคะ ได้ประกาศผ่อนคลายมาตรการเตรียมที่จะเปิดให้นั่งดื่มได้ถึง ห้าทุ่มนะคะ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะ จากกรณีที่มติที่ประชุมศบคชุดใหญ่นะคะ ได้ประกาศผ่อนคลายมาตรการ หก ข้อค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง ต่ออายุพรกฉุกเฉินไปอีก สอง เดือนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ปรับพื้นที่ควบคุมนะคะ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยลดพื้นที่สีส้มจาก หกสิบเก้า จังหวัด เหลือ สี่สิบสี่ จังหวัดนะคะ ก็เพิ่มพื้นที่สีเหลืองเข้ามาเป็น ยี่สิบห้า จังหวัดด้วยกัน สาม ค่ะ เปิด Test and Go นะคะ เริ่มวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ Work from Home ค่ะ ให้สิ้นสุด ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ห้า ค่ะ ขยายเวลาดื่มในร้านได้ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยดื่มได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเท่านั้นนะคะ และ หก ค่ะ ผับบาร์ขออนุญาตปรับเป็นร้านอาหารได้ไม่มีกำหนดนะคะ โดยเฉพาะกรณีร้านอาหารที่มีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ก็ต้องเป็นร้านอาหารที่ผ่านมาตรฐานของชาพลัส แล้วก็ไทย Stop COVID ทู Plus นะคะ ตามมาตรการ COVID Free Setting เท่านั้นค่ะ จึงจะสามารถให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารได้จนถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ ซึ่งก็จะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ
ล่าสุดค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ไปสำรวจตามร้านอาหารต่างๆในเมืองโคราชนะคะ ก็พบว่าตามร้านเนี่ยมีการนำป้ายรับรองมาตรฐานชาพลัสมาติดหน้าร้านกันหลายร้านกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะร้านอาหารที่บริเวณถนนเสืบสิริซอยสาม อย่างเช่นร้านสละโสดที่มีปัญหาไปก่อนหน้านี้อ่ะก็เป็นข่าวดังไปเลยอยู่พักหนึ่งตอนนี้ก็กลับมาขายปกติแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการนำป้ายชาพลัสมาติดแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยนักท่องเที่ยวกลับไปเที่ยวกันได้ต่อ
ค่ะ
แล้วก็มีร้านหนึ่งฝั่งโขง ร้านจิ้มจุ่มเองเขาก็ติดป้ายรับรองมาตรฐานชาพลัสเหมือนกันนะคะ ได้รับการรับรองจากสบคจังหวัด ติดตั้งไว้หน้าร้านแล้ว เพื่อที่ลูกค้าเองก็จะได้มั่นใจค่ะว่าร้านเหล่านี้ผ่านการตรวจสอบจากสบคจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะเปิดให้ลูกค้าสามารถนั่งทานอาหาร และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านนายจิรศักดิ์คาระวิวัฒนา ประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดนครราชสีมาก็ระบุด้วยนะคะว่า การผ่อนคลายให้ลูกค้านั่งทานอาหารและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาในครั้งนี้ ก็ถือว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของร้านอาหารได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะจากเดิมให้นั่งดื่มได้แค่ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ลูกค้าก็มีเวลานั่งทานนั่งดื่มได้ไม่นานนะคะ จึงทำให้ร้านอาหารส่วนใหญ่ซบเซาลง ดังนั้นร้านอาหารตอนนี้มีความพร้อมมากแล้วค่ะ ก็เลยพากันเร่งดำเนินการขอป้ายชาพลัสมาติดตั้งหน้าร้านกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ